ต่อเนื่องความรู้สึกตัวนะครับ พยายามสังเกตนะ ร่างกายเราเป็นยังไงบ้าง โยกโคลงไหม หลังโก่งคอตกไหม ไม่ว่าจะนั่งเก้าอี้ นั่งพื้น ไม่ว่าจะลืมตาหรือหลับตา ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวร่างกายเป็นเครื่องอยู่ ไม่ว่าจะใช้พุทโธพองหนอยุบหนอ จะใช้ลมหายใจเป็นกรรมฐาน หรือที่เรียกว่าวิหารธรรม หรือว่าฐานหรือว่าบ้านของจิตนั้นนะ สังเกตก่อน สังเกตก่อนนะว่าจิตเราอยู่ที่ปัจจุบันไหม จะใช้กรรมฐานกองใดก็แล้วแต่ ต้องไม่ห่างกายแล้วก็ไม่ห่างใจ จะใช้พุทโธก็ได้ ใช้พุทโธถ้าเราจริตใช้พุทโธเป็นเครื่องอยู่ ใช้พุทโธไปก็รู้กายรู้ใจด้วย จะใช้ลมหายใจก็ได้ แต่ก็ไม่ทิ้งกายไม่ทิ้งใจ จะเคลื่อนไหว สิบสี่ จังหวะ <coughs> หรือจะบริกรรมอะไรก็แล้วแต่ จะใช้ท้องพองยุบก็แล้วแต่ ก็ต้องรู้สึกกายรู้สึกใจด้วย เห็นร่างกายมันท้องพอง ร่างกายมันท้องยุบ พุทโธไปก็เห็นกายนั่ง เห็นใจปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นกรรมฐาน ทำเอาไว้เพื่อให้รู้ทันกายและก็ทันใจ แล้วเมื่อทำกรรมฐานนั้นต้องพยายามเช็คคุณภาพจิตก่อนนะ ว่าจิตของเราเดินทางสายกลางไหมตอนนี้ เผลอแล้วหลงไปอยู่ที่อารมณ์ ร่างกายนั่งอยู่นะ สวดมนต์เนี่ยปากสวดถูกอักขระสูถูกรอเรือรอลิงควบกล้ำถูกหมดเลย แต่จิตได้ไปเพ่งที่การสวดมนต์ผิดจิตนั้นไปคิดอดีตอนาคต หรือว่าสวดมนต์ไป จมกับอารมณ์สวดมนต์ไป มีทั้งเผลอแล้วก็เพ่ง แต่ถ้าเผลอแล้วเพ่งแล้วรู้ทันนั่นถือว่าดี เราไม่ได้นั่งเพื่อไม่ให้เผลอไม่ให้เพ่งแต่นั่งเพื่อให้รู้ทันว่าเผลอแล้วนะเพ่งแล้วนะทรมานร่างกายควบคุมอยู่นะ ฟุ้งแล้วรู้เพ่งแล้วรู้จมกับอารมณ์แล้วรู้ง่วงแล้วรู้เบื่อแล้วรู้เผลอบ้างรู้เอารู้เท่าที่เราจะรู้ได้ พยายามหมั่นรู้ทันแล้วก็กลับมาบ่อยๆเมื่อรู้บ่อยๆกลับมาบ่อยๆตรงนั้นน่ะ สติปัฏฐานสี่เนี่ยมันเริ่มทำงานขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มสะสมแต้ม แต่ถ้าหลงออกไปก็กลายเป็นสะสมโมหะโลภะโทสะส่งสั่งสมภพ ฉะนั้นสิ่งที่จะช่วย ให้การปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นสติสมาธิปัญญาไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีล ให้เจริญรุ่งเรืองได้นั้นต้องอาศัยความเพียร ความเพียรเป็นเหตุที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ ฉะนั้นเราประมาทไม่ได้นะชีวิตของพวกเรา ถ้าเราประมาทเนี่ย มารพร้อมจะเสียบตลอดเวลา หลงปุ๊บเนี่ย โมหะเกิดแล้ว พอหลงปุ๊บเนี่ยเป็นโลภแล้วไปโกรธแล้ว บางทีหลงปุ๊บหลงไปทำความดีโดยไม่รู้สึกตัวหลงไปจมกับอารมณ์นั่นก็สร้างภพ หลงไปทำความชั่วไม่รู้สึกตัวก็มีตัณหามีอุปาทาน ก็สะสมภพเพื่อจะมีชาติชราและก็มรณะ ถ้าทำกรรมใดโดยไม่มีสติสมาธิปัญญากรรมนั้นก็ยังเป็นอวิชชา เพราะยังมีการสะสมให้มีภพมีชาติ เมื่อมีภพไปเกิดมีชาติคือการเกิด ต่อไปก็มีชรานะชราคือการเสื่อม ต้องมีโศกเศร้าร่ำไรรำพันไม่สบายกายไม่สบายใจคับแค้นใจ ทุกคนที่เกิดมาต้องประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจทุกคนต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทุกคนจะต้องผิดหวัง การผิดหวังการพลัดพรากปรารถนาสิ่งใดไม่สมปรารถนา ทุกคนนั้น เดินไปหาความแก่ความเสื่อมแล้วทุกคนบ่ายหน้าสู่ความตายในที่สุด ความตาย คือสิ่งที่มาพร้อมกับการเกิด เมื่อไหร่ที่เกิดเสื่อมแก่เจ็บป่วยทรมานทุกข์ที่สุดแล้วคุณต้องตาย คุณจะเกิดมามีชื่อเสียงโด่งดังเป็นซุปเปอร์สตาร์คุณจะเป็นดาราดังขนาดไหนคุณจะเป็นคนรวยขนาดไหนมีเงินคุณพราวกับสิ่งที่คุณมี คุณมีทุกข์ขนาดไหนจมกับมันคุณโศกเศร้าขนาดไหนขณะที่มีการกระทบเนี่ย คุณไหลแต่มีตัวตนและคุณภูมิใจคุณเสียใจกับมันเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยคุณกำลังสะสมภพและสะสมทุกข์ขึ้นไปอีก มันสิ่งที่มีทุกวันเนี่ยเป็นของชั่วคราวนะ ลมหายใจเข้าก็ชั่วคราวลมหายใจออกก็ชั่วคราวเท้าขวาก็ชั่วคราวเท้าซ้ายก็ชั่วคราวก้าวแต่ละก้าวชั่วคราว เคี้ยวเข้าไปในปากก็ชั่วคราวกลืนเข้าไปก็หมดแล้วแล้วก็ถ่ายออกมา ร่างกายที่เราใช้เนี่ยก็ยืมเขาใช้ชั่วคราวร่างกายที่หายใจเข้าชั่วคราวร่างกายหายใจออกชั่วคราว ทุกอย่างชั่วคราวเสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยเราก็ยืมเขาใส่ชั่วคราวเก่าก็เปลี่ยน บางทีไม่ทันเก่าเลยให้คนอื่นละ บางทีไม่ทันเก่าเลยไม่เอาละเบื่อละ ไม่ใส่แล้วก็ไปซื้อตัวใหม่มา ตัวใหม่ยินดีสักพักหนึ่งใส่สักพักครั้งหนึ่งบางทีสองครั้งแขวนแล้วไปเอาตัวใหม่มาอีก บางคนมีเงินเยอะไม่รู้จะทำยังไงอ่ะไม่รู้จะทำยังไงไปซื้อก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วเบื่อไม่รู้จะซื้ออะไรมันเต็มตู้ไปหมดแล้วอ่ะ ก็ซื้อเล่นๆขำๆซื้อเลี้ยงกิเลสไป สะสมมันไป คนที่ไม่มีก็ไม่มีจริงๆคนที่มีก็มีซะ ไม่ได้ห่วงชาวบ้านเลย ที่สุดแล้วคุณจะมีขนาดไหนนะ สิ่งที่คุณสะสมเนี่ย มันไม่ได้ช่วยตอนที่คุณแก่คุณเจ็บคุณตาย มีเงินร้อยล้านหมื่นล้านวันหนึ่งเราต้องนั่งรถพิการไหม วันหนึ่งเราต้องนอนอยู่บนเตียง วันหนึ่งที่เรานอนอยู่บนเตียงซึ่งยุคสมัยนี้สังคมมันเปลี่ยนไปเยอะ ตั้งแต่โควิด สิบเก้า มามันทำให้โลกออนไลน์มันเจริญขึ้นเยอะแยะมากมาย การสื่อสารการสังคมนั้นน่ะ น้อยลงทุกคนสื่อสารผ่านเทคโนโลยี ไม่ได้มองหน้ามองตาไม่ได้มองจิตใจกันไม่ได้สัมผัสความรู้สึกของกัน ไม่ได้มีการฮักการโอบกอดกันเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าโรคระบาดทุกคนต้องใส่หน้ากาก เข้าหากันแล้วทั้งที่ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดนะแต่ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันแล้วตอนนี้ มันอยู่ในโลกของความไม่น่าไว้วางใจ แค่ตัวเราเองไอนิดเดียวเนี่ยเราต้องเอ้ย กังวลละหรือคนนั่งข้างๆเราไอนิดนึงเราเรากังวลละเป็นหรือเปล่าวะใช่หรือเปล่าวะ มันทำให้เรากังวลไปหมดเลย ในโลกนี้มีแต่ความเสี่ยงมีแต่ความไม่แน่นอน ชีวิตคน แม้กระทั่งอยู่บ้านเดียวกันก็หันหลังให้กันก้มหน้ากินข้าวก็ก้มหน้าสังคมก้มหน้า ชีวิตของคนเปลี่ยนไปหมด ระบบการอยู่มันเปลี่ยนพลิกอย่างงะอย่างเร็วมากเลย ใช้ระบบการสื่อสารแบบอินเทอร์เน็ต แต่ก่อนเรายังโทรคุยกันนะเวลาจะกินข้าววันนี้จะกลับบ้านนะซื้อแกงมาด้วยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้คุยไม่ได้ยินเสียงเท็กซ์เอา ทุกอย่างผ่านเท็กซ์ผ่านมือถือหมดเลย แล้วพยายามที่จะไม่คุยเพราะว่าถ้าคุยแล้วทะเลาะกัน พยายามหนีการคุยด้วยการเท็กซ์เอา ฉันเท็กซ์ไปแล้วเธอได้รับ ถ้าเท็กซ์ไปแล้วเขาไม่ตอบนะหงุดหงิดทำไมไม่ตอบวะ ไม่อ่านด้วย มันทั้งคุยก็หลงเท็กซ์ก็หลง ชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปสังคมเริ่มเปลี่ยนไป เราเริ่มพึ่งพาเทคโนโลยี เบอร์โทรศัพท์เราก็จำไม่ได้เราเพราะเราใช้มือถือ บางคนจำเบอร์ธนาคารไม่ได้ใช้มือถือเบอร์โทรศัพท์พ่อแม่จำไม่ได้ใช้มือถือ ข้อมูลทุกอย่างเก็บไว้ที่มือถือฝากมือถือไว้หมดเลย แต่ก่อนนะเราใช้สมองในการจำนะ เบอร์โทรศัพท์พ่อแม่แฟนลูก เราเราจำเราใช้สมองทำงาน เวลาจะคุยกับใครเราใช้ปากเราใช้สมองเราคุยด้วยความรู้สึกตัวใช้สัมผัสด้วยความเมตตา เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ใช้ความรู้สึกอย่างนั้น เราใช้การพิมพ์และสื่อสารผ่านตัวหนังสือผ่านหน้าจอ เวลาอยากจะได้อะไรเราสั่งตามอยาก มันต้องได้ตามอยากถ้าไม่ได้เราก็พิมพ์ไปด่า แต่ก่อนเนี่ยบางคนเป็นคนเงียบไม่พูดนะ แต่เวลาอยู่หน้าจอนะวิจารณ์นั่นวิจารณ์นี่เวลาเจอพูดไม่เป็น แต่เวลาอยู่หน้าจอนี่เป็นพญามารลูกหลานพญามารนะด่าขนาดไหนก็ได้เก่งไปหมด เพราะฉะนั้นเป็นสังคมที่ทำให้คนเนี่ย มีสื่ออยู่ในมืออยากจะพูดก็พูดอยากจะว่าก็ว่าบรรยายได้หมดเลย นั้นการจะนึกถึงจิตใจนั้นยาก ยุคพวกเราต่อไปก็จะลำบากกว่านี้เยอะเลย ยิ่งเห็นลูกเห็นหลานต่อไปก็จะลำบากกว่านี้เขาจะไม่แคร์ความรู้สึกของเราเท่าไหร่ เพราะเราไม่ได้กอดกันเราไม่ได้อุ้มกัน เราไม่ได้เข้ามาโอบมานั่งกินข้าวด้วยกัน แม้กระทั่งกินข้าวเขาก็ไม่ยอมออกไปนอกบ้านแล้วเดี๋ยวนี้เขาสั่งเอาหมด อาหารต่อไปก็ไม่ต้องกินละสั่งเวลาใครอยากกินตัวไหนก็กินอยากจะสั่งก็สั่งอาหารส่งมาได้อยู่เรื่อยๆนั้นสังคมเนี่ยต่อไปก็จะลำบากขึ้น ชีวิตมนุษย์ก็จะไม่ได้สนใจเรื่องการปฏิบัติธรรมะก็จะค่อยๆห่างไป พอวัตถุนิยมมันเริ่มมีค่ามากขึ้น เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาลูกหลานก็มัวแต่ก้มหน้า อยู่ที่บ้านทำงานที่บ้านตัวเองต้องดูแลตัวเอง จ้างเขามาดูแลจ้างเขามาเฝ้า บางทีจ้างมาก็นั่งเล่นไปดูมือถือไปลูกหลานมาเยี่ยมเราก็นั่งเล่นมือถือ ให้เราเห็นหน้าเสร็จแล้วก็นั่งกดมือถือ ไม่มานั่งคุยไม่มานั่งสื่อสารกัน ชีวิตต่อไปมันก็จะลำบากขึ้นลำบากขึ้นความอบอุ่นทางใจก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นปฏิบัติไว้เยอะๆเราจะไม่เหงาเราจะไม่ได้ห่วงคนอื่นไม่ต้องไปสนใจเขา ต่อไปเรามีสติเป็นเพื่อนนะพอหลงแล้วรู้ฟุ้งแล้วรู้เหงาแล้วรู้กลับมาที่ฐาน จะมีสติปัฏฐานสี่เป็นเพื่อน ต่อไปถ้ารู้บ่อยๆแล้วสมาธิตั้งมั่นขึ้นมาต่อไปพอเหงารู้แยกระหว่างเหงากับจิต ต่อไปแยกระหว่างทุกข์กับจิตแยกระหว่างความปวดกับร่างกายกับจิต ต่อไปนะไม่มีเวลาได้เหงาสติกับสมาธิมันพามาอยู่ที่ปัจจุบันปัญญามันเลยตกลงไตรลักษณ์ไปซะ เพื่อนที่ดีๆก็จะมาอยู่ที่จิตของเราโดยไม่ต้องไปพึ่งพาเขา เพราะเราจะพึ่งพาใครยาก เพราะขันธ์ที่เป็นขันธ์ของเราก็ยังพึ่งไม่ได้เลย เราจะไปพึ่งลูกพึ่งหลาน พึ่งใครได้อีกนั้นตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน ความประมาท เป็นหนทางของความเสื่อมนะ พวกเราพร้อมที่จะล้มตลอดเวลาพร้อมที่จะตายตลอดเวลา ไม่รู้เลยนะว่านาทีสุดท้ายของเรานะเมื่อไหร่ เห็นกันอยู่อย่างเงี้ย อาจจะไปณขณะนี้พรุ่งนี้บอกไม่ได้เลย เอาแน่นอนไม่ได้ หลายคนที่จู่ๆก็ป่วยบางคนก็ไม่สบายบางคนก็เดินไม่ได้บางคนก็พิการ บางคนก็อ่ะมะเร็งขั้นที่สี่ละ ยิ่งโรคภัยเดี๋ยวนี้มันเป็นง่ายเพราะอาหารเนี่ย มีแต่สารเคมีมันไม่เหมือนสมัยก่อน ทั้งอากาศอาหารทุกอย่างเป็นอุตสาหกรรม ที่ทำเพื่อการเงินทั้งนั้นเลย ปลูกข้าวก็ไม่ได้ปลูกแค่กินนะเดี๋ยวนี้ปลูกข้าวก็ต้องปลูกเพื่อขาย ผลิตอะไรก็แล้วแต่แต่ก่อนผลิตพอกินเดี๋ยวนี้ผลิตต้องส่งออกนอกผลิตเป็นโรงงาน เราอยู่ในห่วงของอุตสาหกรรมที่จะต้องทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วย ยิ่งถ้าเราอยู่ไปนานๆนานๆนานๆมันก็จะยิ่งมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นจะไม่รีบนิพพานสักชาตินี้เนี่ยต่อไปเนี่ยเจอแน่นอน แล้วถ้าต่อไปพระอาทิตย์สองดวงสามดวงห้าดวงถึงเจ็ดดวงไม่หนักกว่านี้ ตอนนี้โลกก็เริ่ม เปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นต้องไม่ประมาทนะถ้าชาตินี้จับมรรคไม่ได้แล้วเนี่ย ต่อไปจะยิ่งกว่านี้ แล้วถ้าหลังจากกลับนี้นะพระพุทธเจ้า ตรัสรู้แล้วก็หมดแล้วนะต่อไปนะหลังจากพระศรีอริยเมตไตรแล้วเนี่ย จะยาวนานมากเลยอีกกี่กัปกี่กัปนะบางทีเป็นอสงไขยได้กว่าถ้าพุทธเจ้าจะมาอุบัติอีกครั้งหนึ่งเนี่ย อันนี้จะอันตรายมากช่วงที่จะได้เกิดเจอสิ่งนี้มีไหม เราจะได้มีโอกาสมีศรัทธาแบบนี้ไหม สามสิบเอ็ดภพภูมิเนี่ย จริงๆเรานับแค่สามสิบเอ็ดนะ แต่ละอย่างแต่ละภูมิเนี่ยมันจะมีความ แตกต่างเยอะแยะมากมายอย่างสัตว์เดรัจฉานเนี่ย มันไม่รู้ว่าสัตว์เดรัจฉานมันมีกี่แสนแสนชนิดมันมีหลายชนิดมากเอาแค่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยอย่างมนุษย์เนี่ย ก็ยังเป็นมนุษย์ตั้งสี่ทวีป ในแต่ละทวีปก็มีมนุษย์ที่เกิดในประเทศต่างๆสีผิวต่างๆอย่างเทวดาเนี่ยก็จะมีตั้งหลายชั้นพรหมก็ยังมีตั้งหลายชั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยกับดักของสังสารวัฏเนี่ย มันมีอยู่ทุกขณะเนี่ยนะกับดักมันอยู่ที่อายตนะเนี่ยที่การกระทบแต่ละครั้งเนี่ย ตัวกับดักเนี่ยมันจะตัวล่อให้ใจปรุงแต่ง รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสความนึกคิดเนี่ย หรือปัญจทวารเนี่ยที่กระทบปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นกับดักให้ใจปรุง ถ้าใจไม่ปรุงแล้วไหลไปจับปุ๊บทำให้เกิดชอบไม่ชอบเมื่อชอบแล้วนะตัณหาจะพาสร้างภพละ ตัณหาจะเป็นตัวสร้างบ้านสร้างเรือนให้เราสะสมไปเกิดตามภพละ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีสติรู้ทัน เราก็จะไปทำกรรมโดยไม่รู้ตัว คนไหนชอบก็รักคุยดีคนไหนไม่ชอบก็โกรธว่าบ้างนินทาบ้าง ตรงกระทบเนี่ยคือโอกาสทองของสังสารวัฏเราจะใช้กุญแจของมรรคหรือจะใช้กุญแจของมาร ถ้าใช้กุญแจของมารแล้วกระโดดไปจับมันชื่นชมยินดีหรือโลภะโทสะโมหะ แต่ถ้าใช้กุญแจของมรรครู้ทัน แยกรูปแยกนามโยนิโส แล้วก็ยิ้มด้วยจิตที่เมตตาต่อกัน เพราะฉะนั้นขณะที่จะโกรธเนี่ยมันทำให้เราไม่ถูกใจน่าจะโกรธเนี่ย มีสติรู้ทันหันมาดูใจไหม ไม่ต้องไปดูเขาหันมาดูใจเราเนี่ย มันโกรธอยู่เนี่ยรู้ทันไหม เห็นไหมความโกรธจากไม่มีแล้วมีเกิดขึ้นพอมีแล้วมันตั้งอยู่แล้วบังคับไม่ได้ตั้งอยู่แล้วมันบีบบังคับตั้งอยู่ตั้งอยู่ตั้งอยู่ พอมันตั้งอยู่ไม่ดับนะคืออทุกขังกับอนัตตาพอตั้งอยู่แล้วอยากด่าอยากว่าอยากบนเห็นไหมอยากก็ไม่เที่ยงอยากก็มาตั้งอยู่แยกไหม สักพักหนึ่งความโกรธดับปุ๊บทันทีเมื่อความโกรธเสื่อมปุ๊บเนี่ย วัตถุที่อยู่ข้างหน้าเราอ่ะจะเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดเมตตา เมื่อโทสะเกิดขึ้นต่อไปโทสะดับอะโทสะจะเกิดก็จะนึกได้นะสติก็จะเริ่มมาแล้วก็คิดได้โอ้เขาก็คนเราก็คนเขาก็ดินน้ำไฟลมมีทุกข์เหมือนกัน เราไปโกรธเขาเนี่ยแม้เขาจะผิดขนาดไหนเราต้องรับผลของความโกรธ โกรธทำไมล่ะในเมื่อเรามีปัญญาแล้วนี่รู้ทันแล้วนี่ รู้ทันแล้วโยนิโสกลับมาขณะที่จะต้องโลภ รู้ทันโยนิโสและมีการแบ่งกันเอื้อเอาเอื้อเฟื้อต่อกันไหม ขณะที่จะหลงมีสติรู้ทัน รู้ขึ้นไหมกลับมาไหมนั้นตัวหลงคือตัวอวิชชาเพราะหลงไปทำกรรมได้แต่พอรู้ปุ๊บเนี่ยเป็นวิชาแล้วตั้งมั่นแยกก็เป็นวิชาที่จะต้องทำงานต่อไป เพราะฉะนั้นต้องไม่ประมาทนะ ไม่ประมาท ถ้าไม่ประมาทเราก็จะมีความเพียรเพียรอะไรเพียรในการมีสติ เพียรตรงที่สติเนี่ยต้องเพียรละบาปอกุศล ที่ไม่มีไม่ให้มีเกิดขึ้น บาปอกุศลที่มีแล้วก็ทำให้มันอันตรธานหายไป ต้องดูบาปและอกุศลนะถ้าเรารู้แล้วกรรมและผลของกรรมกรรมดีให้ผลอย่างไรกรรมชั่วให้ผลอย่างไรผิดศีลมีผลเช่นไร นั้นเรารู้แล้วเรามีปัญญาแล้วเนี่ยเราต้องไม่ไปทำกรรมแบบนี้ เพราะบาปอกุศล มันพาไปสู่อบายมันทำให้เราเป็นทุกข์ เพราะเราละ ลดเลิก ทำได้ยังไงทำด้วยสติ อย่างแรกถ้ายังไม่มีสติก็พยายามข่มใจก่อนไม่ให้ทำเพราะเรามีหิริและโอตปะละอายและเกรงกลัวต่อผลของมัน นั้นพอรู้ทันปุ๊บจิตไหลไปจมกับอารมณ์ รู้ทันกลับมาที่ฐานอันนี้มันรู้ทุกข์ แล้วมันก็ละบาปอกุศล นั้นเมื่อบาปอกุศลเกิดขึ้นแล้วรู้ทันปุ๊บพาจิตกลับมาที่ฐาน มันก็ละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วนะเพราะจิตไม่ไปจับมัน จิตตั้งมั่นดูมันมันจะทำลายตัวมันเอง ตรงนั้นน่ะละบาปอกุศล ที่มีแล้วให้มันอันตรธานหายไปก็คือรู้ทันแล้วกลับมาที่ฐานด้วยสติ แต่ถ้าสมาธิจิตตั้งมั่นแล้วพอมันเกิดขึ้นปุ๊บรู้ทันแล้วแยกรูปแยกนาม อันนั้นละด้วยสมาธิก็คือจิตไม่ไปจมกับมันจิตมีสติรู้ทันอารมณ์ แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นแล้วจิตตั้งมั่นแล้วถึงฐานโยนิโสเห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นั่นคือละบาปอกุศลด้วยปัญญาคือเห็นเขาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ตัวจิตเอง เป็นตัวรู้อารมณ์ตัวอารมณ์ไม่ใช่จิตตัวจิตไม่ใช่อารมณ์จิตเห็นอารมณ์ จิตกับอารมณ์เลยแยกออกจากกันแล้วอารมณ์ก็ตกเป็นไตรลักษณ์เอง อันนี้แหละก็ละบาปกุศลที่ไม่มีไม่ให้มีเกิดขึ้น แล้วก็บาปอกุศลใดที่มีแล้วก็ให้มันอัตถานหายไปก็คือใช้ปัญญาเห็นเขาตามความเป็นจริง แล้วข้อนี้ถ้าความเพียรแล้วก็ต้องเพิ่มกุศลกุศลใดที่ไม่มีก็ทำให้มีเกิดขึ้น กุศลใดที่มีแล้วก็ทำให้เจริญงอกงามไพบูลย์ เข้าถึงขั้นมรรคผลนิพพานเลย นั้นทานศีลสมาธิปัญญาทำแล้วก็ทำไปเรื่อยๆแยกรูปแยกนามมีสติสมาธิขณะที่หลงรู้ทันกลับมาที่ฐานตรงนั้นเนี่ยบาปอกุศลที่ไม่มีก็ทำให้มีเกิดขึ้นก็คือสติมันยังไม่ดี ก็ต้องทำให้มีเกิดขึ้นหมั่นเพียรเอา ศีลเนี่ยไม่มีก็ต้องหมั่นเพียรเอา ทานไม่เคยทำก็ต้องหมั่นทำเอาเพราะบารมีสิบมันจะช่วยให้มรรคเจริญง่าย มันจะตัวสนับสนุนมรรคถ้าบารมีสิบไม่บริบูรณ์มรรคก็ไม่บริบูรณ์ทานไม่ทำจิตใจก็ไม่แช่มชื่นไม่เบิกบานศีลไม่รักษาจิตใจก็ไม่อ่อนนุ่มเบาบางสติสมาธิปัญญาไม่ทำไม่เพียรไม่ขันติไม่สัจจะไม่อธิษฐานไม่เมตตาไม่อุเบกขามรรคก็จะเจริญยากมากเลยมากเลย เพราะฉะนั้นบารมีสิบเนี่ยเป็นตัวหนุนมรรคให้เจริญ เราจะต้องสร้าง สร้างไปเรื่อยๆนั้นขณะที่กุศลใดเราทำแล้วเนี่ย ก็ต้องทำให้มันเจริญเข้าสู่ หาเข้าสู่มหากุศลอันยิ่งใหญ่ ก็คือมรรควิถีนี่เอง มันต้องฝึกไปเรื่อยๆสร้างความเพียร ศีลก็ต้องมาปัญญาต้องมี ฝึกไปเรื่อยๆเมื่อเราไม่ประมาทหนทางของทุกข์เนี่ยก็ห่างเราออกไปห่างออกไป หนทางแห่งการเป็นอิสระก็เกิดขึ้นทุกขณะจิตทุกขณะจิตจนเป็นสมุเฉทประหาร เพราะฉะนั้นหนทางมีอยู่นะถ้าคุณไม่เพียรคุณก็จะเพลินแล้วก็หลงไปมีตัวตน เวลาเสียใจก็เสียใจทั้งวัน ผิดหวัง แล้วยิ่งตอนนี้โลกสังคมออนไลน์โลกที่เป็นเยอะมากที่สุดก็คือโรคซึมเศร้า depression เนี่ย เป็นเพราะอะไรเพราะไม่ได้ดั่งใจแล้วเด็กสมัยเนี่ย ไม่ได้อยู่ในความรัก ถูกเราเขาถูกเลี้ยงดูมาด้วยเทคโนโลยีเขาก็จะเติบโตมาด้วยเทคโนโลยี เขาไม่ได้เติบโตมาด้วยความรักอย่างอบอุ่น เขาถูกเลี้ยงมาว่าพ่อแม่ต้องทำงานต้องออกไปใช้ชีวิตกลับมาบ้านพ่อแม่ก็ต้องเหนื่อย สิ่งที่ทำให้อยู่เป็นที่เป็นทางได้ก็คือมือถือเอาของล่อเขา พ่อแม่เนี่ยเลี้ยงลูกในการให้ลูกอยู่นิ่งๆกับที่ใดที่หนึ่งเพราะพ่อแม่เหนื่อย ไม่เหมือนสมัยก่อนพ่อแม่มีเวลาเพราะทำกินพออยู่พอกิน สมัยเนี้ย พ่อแม่รายได้น้อยแต่ก็อยากมีบ้านมีรถมีโน่นมีนี่ลูกเรียนธรรมดาก็ไม่ต้องเรียนในที่ดีๆพ่อแม่ก็ต้องสรรหาแล้วลูกก็ต้องรับผลของกรรมก็คือว่าถูกเลี้ยงมาด้วยเทคโนโลยี ก็เติบโตมาด้วยเทคโนโลยี อะไรที่จะเกิดต่อไปเนี่ยเราก็ต้องรับผล เพราะฉะนั้นเราเติบโตในช่วงระหว่าง ศตวรรษที่มันมีความก้ำกึ่ง แล้วโอกาสที่เราเจอธรรมะมีแล้ว เราต้องเพียรเอา วันหนึ่งที่เราต้องนอนเตียงอยู่โรงพยาบาลคนเดียว มีลูกหลานมาเยี่ยมแต่เขาก้มหน้าดูมือถือเขาไม่เช็ดตัวเราไม่จับมือเราไม่มองหน้าเรา หรือว่าถ้าเกิดโควิดระบาดมีโรคระบาดใหม่ๆมาเขาก็ห้ามเยี่ยม มันตายทั้งทีเกิดมาทั้งทีชาติหนึ่งมีลูกมีหลาน จะตายได้มองหน้ากันจะอำลากันก็ไม่ได้มีโอกาสเลยนะ บางทีศพเขายังไม่กล้าไปจับเลยเพราะเป็นเชื้อโรค เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเราจะต้องลำบากกว่านี้ สู้เอาขณะที่นั่งแล้วปวดขาเนี่ยมีสติไหม รู้ทันแยกแล้วก็โยนิโสไหมขณะที่ง่วงขณะที่เบื่อขณะที่อยากเลิกอยากกลับบ้าน มีสติรู้ทันไหมเห็นใจไหม ถ้าเห็นใจปุ๊บเนี่ยอารมณ์ทั้งหลาย เมื่อจิตไม่จับเขาจะเป็นไตรลักษณ์ด้วยตัวเขาเอง มันสร้างด้วยตัวเองสร้างบารมีเอา น้อมจิต ถ้าเราเหนื่อยมากๆล้ามากๆคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงพระพุทธเจ้า กว่าที่ท่านจะมีหนทางให้เราจะจับของคว่ำให้หงาย บอกทางฉายไฟให้กับผู้ที่หลงทาง ท่านสร้างบารมีมาเยอะแยะมากมายกว่าจะมีจิตผู้รู้แล้วก็เดินปัญญาได้เนี่ย ของมันมีอยู่แล้วแต่ไม่มีใครไปหาทางเจอแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นมีโอกาสแล้วเนี่ยจะมานั่งหลับทำไมจะนั่งโยกทำไมจะหลงทำไม รู้ทันกลับมาที่ปัจจุบันนะครับขอทุกคนจงจำเริญรุ่งเรืองในธรรมและขอธรรมะจงเป็นแสงสว่างให้แก่ทุกท่าน และก็ร่วมกันปฏิบัติจนจบกิจในชาตินี้ด้วยเถิด